สวัสดีครับก็ผม KuhakuPT นะครับ วันนี้นะครับผมได้สั่งซื้อกรอบลิขสิทธิ์ การ์ดโอเดนย่านะครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปงานที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ก็เลยต้องสั่งซื้อต่อเขาที่ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งของมาส่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในเป็นยังไงครับ ห่อมาเรียบร้อยมากครับ สั่งซื้อต่อเขาเมื่อกี้ก็จะราคาสูงหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านข้างครับ อ่า ด้านหน้านะครับ มี ตา โอเดนย่าอยู่ Acrylic card frame นะครับ กรอบ ครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ อันนี้ต้องสั่งซื้อผ่านงาน meeting โอเดนย่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่ได้ไปนะครับ ก็ต้องซื้อต่ออีกทีหนึ่งครับ ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ อย่างที่เคยพูดไป อ่ะเดี๋ยวมาเปิดตรงนี้ครับ Open ดูข้างในกันดีกว่าครับ อ่า มาแล้วครับ นี่ครับ ข้างในประกอบด้วยกรอบนะครับ แล้วก็ ซองการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวซองการ์ดที่ ได้ไหมครับว่าจะได้อะไรไหนก็ได้มาหนึ่งซองนะครับ ตัดไปแล้วครับ อืม การ์ดสองใบครับ ธรรมดาครับอันนี้ ธรรมดาครับฟิเซอร์กับยำฉาครับ มาดูตัวกรอบกันดีกว่าครับ ตัวกรอบ นี่ครับก็ใช้ตัวกรอบมาครับ รู้สึกจะสามชั้นนะครับ กรอบ Acrylic แล้วก็น็อตนะครับ ขาตั้งครับเดี๋ยวมาประกอบกรอบกันนะครับ กรอบลิขสิทธิ์แท้ครับ อือดึง อ่าครับ ก็ กรอบโอเดนย่าครับ อืม ด้านนี้ครับ แผ่น Acrylic ไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็ กรอบสีทองทาบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หาการ์ดก่อนครับเดี๋ยวหยิบการ์ดแป๊บนึงนะครับ อ่าการ์ด เอส อาร์ ครับเดี๋ยวเอาใบนี้ใส่กรอบ เอา Acrylic Acrylic วางก่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตัวสีทองวางทับนะครับ หยิบการ์ดมาใส่ครับ การ์ดใส่เข้าไปข้างในครับ ตามด้วยสีขาว Acrylic สีขาวปิดทับครับ ลืมแกะน็อตครับ ใส่น็อตยาวเข้าไป ล็อกนะครับ ใส่น็อตยาวเข้าไปล็อก หนึ่งตัวครับ สองตัวครับ ขมุนครับ หมุนให้แน่นครับ นะครับจะได้กรอบมาแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราค่อยเอาไปวาง ร่วมกันดีกว่ากับกรอบที่เคยซื้อจากร้านมานะครับ ส่วนท่านใดนะครับสนใจจะซื้อก็ต้องตามหาซื้อต่อเขาอีกทีนึงนะครับตามเฟซกลุ่มพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเอาไปวาง เข้าชั้นนี่ของเราดีกว่าครับ นะครับเราเอามาวางร่วมกับกรอบอื่นๆที่ได้สั่งซื้อมานะครับ โอ้โหสวยมากครับกรอบลิขสิทธิ์แท้โอเรนย่า Acrylic สีทองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากมีข้อผิดพลาดหรือคำแนะนำนะครับสามารถเข้าไปที่ Facebook KuhakuPT ได้นะครับ ฝากติดตาม Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับสวัสดีครับ